ราคาต่อรองเปิดมาที่บาเยิร์นต่อเสมอควบครึ่ง เจ้าบ้านโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ผลงานโดยรวมในช่วงหลังก็ถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว โดยเฉพาะกับเกมในลีก ยี่สิบ เกมหลังสุด พวกเขาเก็บชัยมาถึง เก้า เกมด้วยกัน และยังเป็นการเก็บชัยรวดมาได้ หก เกมติดต่อกันอีกด้วย ขณะที่ทีมเยือนบาเยิร์นมิวนิกผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังก็ต้องบอกว่ายังทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียว เพราะเกมในลีก สิบสาม เกมหลังสุด พวกเขาไม่แพ้ใครมาเลย และเป็นการเก็บชัยมาถึง สิบสอง เกมด้วยกัน และเกมนี้แม้ว่าบาเยิร์นเองจะต้องบุกมาเจอกับด้านทีมรองจ่าฝูงของลีกที่ฟอร์มในเกมลีกช่วงหลังกำลังอยู่ในช่วงที่ทำผลงานได้ดีมาอย่างต่อเนื่อง และยังเป็นทีมที่เล่นเกมในบ้านตัวเองได้ค่อนข้างแกร่งก็ตามที แต่เกมนี้เล่นกันแบบสนามปิดไม่มีแฟนบอล ไม่มีแรงหนุนจาก Yellow Wall ก็มองว่าเกมในบ้านของทางด้านทีมเจ้าบ้านดอร์ทมุนด์เอง น่าจะลดความขลังลงไปเยอะ บวกกับถ้าวัดกันดูจากผลงานในเกมลีกและขุมกำลังตัวผู้เล่นโดยรวม ก็มองว่าเป็นทางด้านทีมเยือนบาเยิร์นมิวนิกที่ยังค่อนข้างดูเหนือกว่าทำให้เกมนี้เชื่อว่าโอกาสที่ทีมเยือนบาเยิร์นจะบุกมาและลุ้นเบียดเอาสามแต้มกลับบ้านได้ในเกมนี้ มองว่ามีความเป็นไปได้ที่สูงกว่า เกมนี้ควรเลือกเชียร์บาเยิร์นมิวนิกจะเหมาะสมกว่า ทีเด็ดฟันธงวันนี้ตอบไปเลยเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกสกอร์ที่คาดบาเยิร์นบุกเชือดดอร์ทมุนด์ ศูนย์หนึ่ง